ได้สิ่งสารพัดและชีวิตถูกยกชูขึ้น ในพระคัมภีร์มัทธิวบทที่ 21 ข้อ 22 บอกว่าสิ่งสารพัดซึ่งท่านอธิษฐานขอด้วยความเชื่อท่านจะได้ เห็นชัดเจนเลยนะครับว่าสิ่งสารพัดที่เราอยากจะได้นะครับ เราต้องอธิษฐานขอจากพระเจ้าของเราและที่สำคัญมากก็คือว่าอธิษฐานขอด้วยความเชื่อด้วยนะฮะความเชื่อจึงเป็นสิ่งที่ให้ความสำคัญมากในพระคัมภีร์ข้อนี้ว่าในสิ่งสารพัดที่เราอยากจะได้นั้นเป็นสิ่งสารพัดที่จะทำให้ไม่ว่าสิ่งสารพัดนั้นนะครับคืออะไรคือสิ่งที่คุณต้องการสิ่งที่เราต้องการเพื่อจะดำเนินชีวิตที่ดีขึ้นประสบความสำเร็จมากขึ้นติดตามพระเจ้ามากขึ้นรู้จักพระเจ้ามากขึ้นติดสนิทกับพระเจ้ามากขึ้นสิ่งสารพัดเกี่ยวกับการแก้ปัญหาความสัมพันธ์ที่มีกับคนรอบข้างสิ่งสารพัดเกี่ยวกับความต้องการที่จะมีความประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน การที่จะเจริญเติบโตขึ้นการที่จะมีจิตใจที่เข้มแข็งขึ้นการที่จะ หลุดพ้นจากอำนาจของความบาปสิ่งสารพัดที่เราปรารถนานั้นที่จะถวายเกียรติพระองค์นั้นเมื่อเราอธิษฐานขอด้วยความเชื่อ เราจะได้พระคัมภีร์ข้อนี้ยืนยันไว้ชัดเจนเลยนะครับดังนั้นเองเคล็ดลับประการสำคัญที่สุดที่เราจะได้สิ่งสารพัดเพื่อชีวิตของเราจะถูกยกชูขึ้นก็คืออะไรคืออธิษฐานขอด้วยความเชื่อและอธิษฐานด้วยความเชื่อนั่นเองนะครับจะเป็นการอธิษฐานที่มีพลังทำให้เราได้รับผลที่เราได้อธิษฐานขอนั้นตามน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับฝากไว้กับพระเจ้าเมื่อเราได้อธิษฐานขอด้วยความเชื่อและในส่วนผลของการที่จะได้รับสิ่งที่เราขอนะครับพระเจ้าจะประทานสิ่งนั้นซึ่งเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตของเราบางครั้งนะครับโดยประสบการณ์ผมอาจจะไม่ตรงกับสิ่งที่เราต้องการนะครับแต่จะได้ในสิ่งที่ดีกว่าดีที่สุดและเหมาะสมที่สุดนั่นเองครับเมื่อพระเจ้าหนุนใจให้เราตามพระคัมภีร์ที่เราจะอธิษฐานขอต่อพระองค์ด้วยความเชื่อนั้นให้เราวางไว้กับพระองค์วางไว้กับพระองค์ว่าพระองค์จะทรงโปรดตอบในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตของเรา เป้าหมายที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตของเราและในประการที่2ก็คือการดำเนินชีวิตอย่างเป็นผู้ชอบธรรมอยู่ในฮาบากุบทที่2ข้อ4บอกว่าดูเถิดผู้ที่จิตใจไม่ชอบธรรมก็จะล้มแต่ว่าคนชอบธรรมจะดำรงชีวิตอยู่ด้วยความซื่อสัตย์ครับใน 1971 มีฟุตโนตนะครับว่าดำรงชีวิตอยู่ด้วยความเชื่อดังนั้นเองครับตรงนี้เป็นเคล็ดลับที่สำคัญมากเลยที่เราจะดำเนินชีวิตแล้วถูกยกชูขึ้นก็คืออะไรครับถ้าเราเป็นผู้ที่มีจิตใจไม่ชอบธรรมเราจะล้มลงพระคัมภีร์บอกไว้นะครับเป็นผู้ที่มีจิตใจไม่ชอบธรรมจะล้มลงแต่ว่าคนชอบธรรมจะดำรงชีวิตอยู่ด้วยความซื่อสัตย์หรือด้วยความเชื่อนั่นเอง ความซื่อสัตย์ก็คือการที่เราดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความซื่อสัตย์ถูกต้องตรงไปตรงมาไม่บิดไปทางซ้ายไม่บิดไปทางขวาแต่ตรงไปนะครับซื่อสัตย์อยู่ในทางของพระเจ้าซื่อสัตย์อยู่ในทางที่พระเจ้าทรงโปรดให้เราดำเนินชีวิตไปทางนั้นดังนั้นเองนะครับไม่ว่าจะดำเนินชีวิตอยู่ในมุมไหนของชีวิตนะครับการทำงานการเรียนการศึกษา หน้าที่การงานใดๆความสัมพันธ์กับคนรอบข้างไม่ว่าเรื่องใดๆครับซื่อสัตย์ ด้วยความเชื่อ เราเป็นคนชอบธรรมที่จะสำแดงออกในสิ่งเหล่านั้นอย่างถูกต้องนะครับเป็นการสำแดงออกด้วยความซื่อสัตย์แล้วชีวิตของเราครับจะไม่ล้มลงครับและประการที่3เป็นประการที่สำคัญด้วยเช่นกันนะครับคือการดำเนินชีวิตด้วยความถ่อมใจเหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงถ่อมใจลงภายใต้พระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้าเพื่อว่าพระองค์จะได้ทรงยกท่านขึ้นเมื่อถึงเวลาอันควรนี้อยู่ใน1เปโตรบทที่5ข้อ6นะครับเห็นไหมครับดำเนินชีวิตด้วยความถ่อมใจ ต่อพระเจ้าภายใต้พระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้าเมื่อเราดำเนินชีวิตด้วยความถ่อมใจนะครับให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งในชีวิตของเรายอมรับกับพระองค์ว่าเราทำสิ่งนี้ด้วยตัวเองไม่ได้เราต้องการกำลังจากพระองค์ถ่อมจิตถ่อมใจของเราลงที่เราจะไม่เย่อหยิ่งเราไม่จองหองแต่ถ่อมใจถ่อมตัวและยกชูพระเจ้าขึ้นเนี่ยพระองค์ทรงสัญญาไว้ในพระคัมภีร์นะครับบอกว่าเพื่อว่าพระองค์จะได้ทรงยกท่านขึ้นเมื่อถึงเวลาอันควร นั่นเองครับเมื่อถึงเวลาอันควรเป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับชีวิตของเราพระองค์จะทรงยกเราขึ้นไม่ต้องห่วงนะครับว่าเราจะไม่ถูกยกขึ้นเมื่อเราถ่อมใจพระเจ้าจะเป็นผู้ยกชูเราขึ้นเองพระเจ้าจะเป็นผู้นำชีวิตของเราให้เติบโตขึ้นเองพระเจ้าจะเป็นผู้ทำให้เรานั้นถูกยกชูขึ้นโดยกำลังที่มาจากพระองค์เมื่อเราดำเนินชีวิตด้วยความถ่อมใจความสำเร็จใดๆที่เข้ามาในชีวิตครับเราภูมิใจได้ครับในความสำเร็จนั้นครับเราชื่นชมยินดีได้ในความสำเร็จนั้นครับแต่ให้เราได้ถวายเกียรติในความสำเร็จนั้นแด่พระเจ้าสูงสุดของเรานั่นแหละครับคือการสำแดงถึงความถ่อมใจว่าความสำเร็จที่เราได้มานั้นมาโดยพระเจ้าเป็นผู้ประทานให้ และเมื่อถึงเวลานั้นครับพระเจ้าจะทรงโปรดยกชูเราขึ้นในเวลาที่เหมาะสมในเวลาที่สมควรน่าตื่นเต้นจริงๆครับที่เราจะได้เห็นชีวิตของเราถูกยกชูขึ้นโดยพระเจ้าของเรา เพื่อนๆครับ ดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อครับอธิษฐานต่อพระองค์ด้วยความเชื่อในสิ่งสารพัดที่เราต้องการ แล้วมอบคำตอบไว้กับพระองค์พระองค์จะให้คำตอบที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตของเรา และประการที่2ก็คือการที่เราเป็นผู้ชอบธรรมครับจะดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความซื่อสัตย์หรือดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความเชื่อนั่นเอง และประการที่3ก็คือการที่เราถ่อมใจลงภายใต้พระหัตถ์ทรงฤทธิ์ของพระองค์แล้วพระองค์จะทรงโปรดยกเราขึ้นในเวลาสมควรเพื่อนๆครับเพื่อนคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์มาคุยกันได้ครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับผมคุณชายพงษ์ศักดิ์สร้างถิ่นสวัสดีครับและเพื่อนๆครับถ้าเพื่อนๆชอบถูกใจคลิปนี้และคิดว่าหนุนจิตชูใจสำหรับตัวท่านเองนะครับและเป็นประโยชน์กับ เพื่อนๆของท่านเองก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้นะครับเพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมและก็เป็นพรสำหรับคนอื่นที่เขาจะได้ฟังคลิปดีๆแบบนี้ ขอพระเจ้าอวยพรครับผมคุณชายพงษ์ศักดิ์สร้างถิ่น สวัสดีครับ